สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการที่ลูกค้าซื้ออะไหล่มาให้กับทางบริษัทแล้วให้ทางบริษัทใส่ให้นะคะ ในกรณีเคสแบบนี้ทางบริษัทขออนุญาตนะคะที่จะไม่รับงานเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องเงินหรือเรื่องอะไร เนื่องจากว่าในการที่เรารับงานให้กับท่านนะคะอะไหล่ท่านซื้อมาเองใช่ไหมคะ เราใส่ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นรถมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยคือท่านจะไม่ได้เรียกร้านอะไหล่นะคะ ท่านจะเรียกทางช่างของบริษัทเนี่ยเข้าไปดูให้กับท่านว่าทำไมรถใช้งานไม่ได้นะคะ แล้ว ถ้าไปเรียกร้านอะไหล่มาปุ๊บ ร้านอะไหล่มาดูอะไหล่ของตัวเองปั๊บก็บอกว่า อะไหล่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ทางช่างใส่ไม่ดีเองนะคะ ก็กลายเป็นว่าอ้าว อะไหล่ก็ไม่ใช่ของเรา เราแค่หวังดีใส่ให้นะคะ กลายเป็นทางบริษัทต้องรับผิดชอบทุกอย่างเลยนะคะ ในเคสนี้ทางบริษัทก็เลยตัดปัญหาไปเลย ไม่รับงานนะคะที่ลูกค้าซื้ออะไรมาให้และให้เราใส่นะคะ ต้องขอความเห็นใจนะคะ ขอความเมตตาจากทางลูกค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ